เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเก้านาฬิกาหกนาทีอนุทินเผยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำร่องระบบจัดฉีดวัคซีนรวดเร็วให้บริการวันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คน สิบเก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีจุรินทร์เผยไทยมองโกเลียตั้งเป้าขยายการค้าเป็น สามพัน ล้านบาทในปี หกหก ผลักดันส่งออกสินค้าอาหารและเกษตรมากขึ้น สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีจังหวัดสระแก้วติดเชื้อรายใหม่ในจังหวัดหกรายส่วนคนไทยที่เดินทางมาจากประเทศเพื่อนบ้านติดเชื้อห้าสิบสี่รายล่าสุด สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเจ้าหน้าที่สุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสรวบหกเมียนมาลักลอบข้ามแดนจากมาเลเซียเข้าไทยก่อนส่งกักตัวสิบสี่วัน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup